นายปลอดประสบสุรสวดีประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.เปิดเผยภายหลังการประชุมครม.ว่าที่ประชุมเห็นชอบตามที่คณะกรรมการคัดเลือกโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศที่มีนายธงทองจันทรางสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณารวมถึงเห็นชอบตามที่กบอ.และรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเสนอขออนุมัติกรอบวงเงินกู้ สามแสนสี่พัน ล้านบาทเพื่อเดินหน้าดำเนินโครงการดังกล่าวหลังคณะกรรมการคัดเลือกให้สี่บริษัทเข้ามาดำเนินการโดยรับทราบผลเจรจาต่อรองราคาด้านเทคนิคจากสี่กลุ่มบริษัทเอกชนซึ่งมีการปรับลดวงเงินกว่า หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาท สำหรับขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนของการทำสัญญาซึ่งได้แยกย่อยออกเป็นแต่ละโมดูลเป็นไปตามคำแนะนำและเห็นพ้องกับปปช.
นะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นขั้น การร่างสัญญา นะครับ ก็จะมีท่านอาจารย์ธงทองก็จะจ้างผู้เชี่ยวชาญมาช่วยร่าง ก็คงจะใช้เวลาสักเดือนสองเดือนนะฮะ สัญญาก็ อันไหนเสร็จก่อนก็อาจจะเซ็นได้ก่อน
นายปลอดประสบระบุด้วยนะครับว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการร่างสัญญาเซ็นสัญญาการคัดเลือกที่ปรึกษาโครงการพร้อมๆกับการตั้งคณะกรรมการกำกับโครงการจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการสำรวจศึกษาทำ อี ไอ เอ ต่อไป